สวัสดีค่ะหมอแดงแพทย์แผนไทยค่ะวันนี้อยากจะมาแบ่งปัน สี่ วิธีที่เราสามารถดูแลฟื้นฟูปอดได้ด้วยตัวเองทุกวันเลยนะคะ ในทางแพทย์แผนจีนแล้วก็แพทย์แผนไทยเนี่ยเราไม่ได้มองปอดเป็นอวัยวะที่ทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนอากาศระหว่างร่างกายกับธรรมชาติอย่างเดียวนะ แต่ว่าปอดเนี่ยกว้างกว่านั้นค่ะ ในทางแพทย์แผนไทยนะคะ ปอดทำงานควบคุมดูแลสมดุลอาหารในรูปธาตุลมนะคะ รับเข้านำออก ในทางแพทย์แผนจีนปอดทำงานควบคู่กับจมูก คอ ผิวหนัง แล้วก็รูขุมขนนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ปอดแข็งแรงเนี่ยจะบ่งบอกออกทางราศีเลยค่ะ ผิวหนังจะผ่องใสไม่เป็นผิวแห้ง ชั้นใต้ผิวจะแข็งแรงไม่เป็นโรคผิวหนังโรคสะเก็ดเงินได้ง่ายนะคะ แล้วก็จะเป็นคนที่ห่างไกลจากโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจค่ะ ภูมิแพ้ไซนัสหอบหืด คออักเสบ ทอนซิลอักเสบ หวัดไอจามหลอดลมอักเสบ จะห่างไกลนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่มีอาการเหล่านี้อยู่ใช้หลักการเหล่านี้ในการดูแลฟื้นฟูตัวเอง ส่วนคนที่ยังไม่ได้เป็นนะคะ ก็ใช้แนวทางนี้ในการใช้ชีวิตในเชิงป้องกันนะคะ สี่วิธีง่ายๆเลยค่ะ เราต้องรู้ก่อนว่าปอดชอบอะไร แดงแบ่งเป็นสี่หมวดนะ อากาศ อาหาร อิริยาบถ แล้วก็อารมณ์นะคะ อากาศก่อนเลย ปอดนะคะ ชอบอากาศที่มันอุ่นๆค่ะ ปอดเกลียดความหนาวเย็น แล้วก็ปอดก็ไม่โอเคกับความร้อนชื้นนะคะ เพราะฉะนั้นดูแลสภาพร่างกายให้เหมาะสมกับอากาศในแต่ละช่วงนะคะ คนที่ต้องทำงานในห้องปรับอากาศ อากาศหนาวเย็นอยู่ตลอดเวลา มีแนวโน้มที่ความเย็นจะรุกล้ำเข้าผ่านชั้นผิวหนัง แล้วก็เข้าไปสู่ปอดได้ง่าย เพราะฉะนั้นใส่เสื้อให้อบอุ่น อย่าอยู่ในที่ที่อากาศหนาวเย็นผิดธรรมชาติตลอดเวลานะคะ ปรับอุณหภูมิให้เหมาะสม แล้วก็ออกไปอยู่กับอากาศธรรมชาติบ้าง ในขณะเดียวกันคนที่ต้องทำงานกลางแจ้งนะคะ อยู่ในที่แดดก็ใส่เสื้อผ้าให้ระบายอากาศนะคะ แล้วก็อีกอันนึงที่แดงว่าสำคัญมากๆ คนที่ต้องทำงานกลางแจ้งนะคะ หรือว่าเจอแดดเนี่ย อย่าพยายามกินอะไรที่มันเย็นจัดๆ คือเวลาเราร้อนเนี่ยเรามีแนวโน้มไปหาน้ำแข็งหาน้ำปั่น หรืออะไรที่มันมีฤทธิ์เย็นจัดๆเนี่ยมากินทันที แต่พอความเย็นไปเจอกับความร้อนมากๆในร่างกายเกิดอะไรขึ้น ความร้อนกับความเย็นมันจะมาปะทะกันตรงคอค่ะ แล้วมันจะเกิดอาการคันคอ ในทางแผนไทยนะคะ อุณหภูมิที่ต่างกันร้อนมากๆกับเย็นมากๆมาเจอกันเกิดเป็นลมค่ะ เนี่ยมันจะเกิดอาการคันคอตรงนี้ แล้วเราก็จะไอ พอเราไม่รู้ว่ามันมาจากเหตุนี้ทำเรื่อยๆ หลอดลมอักเสบเป็นโรคเกี่ยวกับตรงคอตรงจมูกเรื้อรังนะคะ เพราะฉะนั้นการดูแลตัวเองสำคัญมากๆ สองก็คืออาหารนะคะ รสชาติของปอดที่ปอดชอบก็คือรสเผ็ดค่ะ ถ้าเผ็ดกำลังพอดีบำรุงปอด แต่ถ้าเผ็ดมากเกินไปจะทำร้ายปอดนะคะ เพราะฉะนั้นเรากินอาหารรสชาติให้เหมาะกับสภาพร่างกายของเราในตอนนั้น ถ้าตอนนั้นเรามีอาการร้อนๆอยู่เหมือนเป็นหวัดร้อนนะคะ เราพยายามเลี่ยงอาหารที่มีรสร้อนเกินไป เช่นรสเผ็ดอย่างเงี้ย หวัดร้อนไม่ควรกินเผ็ดนะคะ เผ็ดมากก็ทำร้ายปอด แล้วอะไรอีกที่มันร้อน รสหวาน แล้วก็มัน เพราะว่ามันจะทำให้เกิดเสมหะค่ะ ยิ่งไม่ดีกับระบบช่วงตรงนี้เลยนะคะ แต่ถ้าเราเป็นหวัดแบบเย็นค่ะ ก็คือแบบหนาวเย็นอยู่ข้างใน รสเผ็ดเนี่ยแหละดีมากๆเลย เผ็ดอุ่นอยู่ในอะไรบ้าง ขิงค่ะ ขิงในทางแผนไทยเนี่ยเป็นยาประจำอากาศธาตุเลยนะคะ ช่วยกระจายลม แล้วก็ทำให้ร่างกายอบอุ่นนะคะทำให้ลมเคลื่อนดี อีกอย่างหนึ่งที่ดีก็คือพริกไทยนะคะ ต้มยำน้ำใส ผัดฉ่า หาอะไรที่เผ็ดอุ่นมากินค่ะ พอเหงื่อออกปอดไล่ความหนาวเย็นออก มันจะทำให้เราหายจากหวัดได้ดียิ่งขึ้นค่ะ ข้อสามเลยค่ะ มาดูอิริยาบถกันบ้างนะคะ ปอดชอบการเคลื่อนไหวที่กำลังพอดีค่ะ นอนมากลดทอนชีปอด เคลื่อนไหวเหนื่อยมากเกินไปทำร้ายปอดเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นลองดูการเคลื่อนไหวดูนะคะ ในบางช่วงสำหรับบางคนเนี่ยนอนมากเกินไปค่ะ อันนี้ก็ไม่ดีทำให้เราป่วยเรื้อรังไม่สดชื่น ส่วนบางคนที่เฮ้ยฉันออกจากแนว active ด้วยซ้ำอ่ะลองดูว่ามันเกินสมดุลไปหรือเปล่า เราขยับเคลื่อนไหวทำงานหนักหน่วงหักโหมออกกำลังกายหนักมากเกินไปหรือเปล่าแบบนี้ก็ทำร้ายปอดเช่นเดียวกัน สุดท้ายก็คือเรื่องของอารมณ์ค่ะ อารมณ์เศร้าโศกเป็นอารมณ์ของปอดนะคะ คนที่มีเรื่องให้ติดในใจแล้ว move on ไม่ได้ เศร้าแล้วก็ปล่อยให้อยู่กับอารมณ์แบบนี้นานจนเกินไปนะคะ ปอดจะอ่อนแอ กับอีกสองอย่างที่กระทบปอดแน่นอนก็คืออารมณ์โกรธค่ะ เพราะว่าโกรธเนี่ยเป็นอารมณ์ของตับไฟตับข่มปอด เวลาที่เราโกรธเนี่ยตับมันจะร้อนทำให้ลมที่มันควรจะกระจายลงล่างมันไม่ลงค่ะ ในทางแผนไทยเขาเรียกว่ากำเดามันขึ้นสูง จะทำให้มีไอร้อนขึ้นตลอดเวลา คุณจะไอหอบเรื้อรังนะคะเนี่ยก็มีแนวโน้มไอเป็นเลือดก็ได้ หลอดลมอักเสบก็ได้ เพราะฉะนั้นไม่ดีเลยสำหรับอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์โกรธง่ายนะคะ อีกอันนึงก็คือเป็นคนครุ่นคิดคิดมากค่ะ อันนี้เป็นอารมณ์ของกระเพาะแล้วก็ม้าม คนที่คิดมากครุ่นคิดเยอะๆวิตกกังวลมากๆเนี่ยม้ามกับกระเพาะจะทำงานไม่ดี พอม้ามย่อยไม่ดีระบบย่อยทำงานไม่ดี ปอดก็จะเริ่มอ่อนแอ เพราะว่าปอดก็เป็นอวัยวะหนึ่งที่ต้องการอาหารไปเลี้ยงบำรุงนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยได้นะคะ พยายามหลีกเลี่ยงอารมณ์เหล่านี้หงุดหงิดคิดมากโกรธทำร้ายปอดนะคะแล้วลองหาเรื่องที่ทำให้เราเบิกบานใจทำดู แน่นอนว่าในทุกวันนี้ค่ะ ความเครียดมันมีอยู่แล้ว แต่เราจะทำร้ายตัวเองด้วยอารมณ์เหล่านี้เพิ่มเติมอีกทำไมนะคะ พยายามหาเป้าหมายใหม่ๆ ที่ทำให้เราได้โฟกัสนะคะแล้วทำให้เราเบิกบานในระหว่างทาง ลองทำดูจะช่วยให้ปอดของเราแข็งแรงขึ้นค่ะ นอกจากสี่ข้อนี้ก็จะมีเรื่องของกลิ่นนะคะ ควันบุหรี่พวกฝุ่นพวกนี้ที่ถ้าเกิดเราเลี่ยงได้ เราก็พยายามเลี่ยงนะคะ แล้วก็สำคัญมากๆก็คือเรื่องของการฝึกหายใจค่ะ หายใจลงไปให้ลึกแล้วก็หายใจออกให้ยาวนะคะ ก็จะช่วยให้ปอดของเราทำงานได้ดียิ่งขึ้นนะคะ ปอดของเรานะคะ ถ้าเกิดทำงานได้ดีเนี่ยคุณจะห่างไกลเกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหายใจ แล้วผิวก็จะสวยเปล่งปลั่งนะคะ เพราะว่าผิวหนังเป็นราศีของปอดค่ะ ฝากไว้นะคะ ลองทำดูค่ะ หวังว่าทุกคนจะมีสุขภาพที่แข็งแรง แล้วครั้งต่อไปก็กลับมาพบกับแดงได้ใหม่นะคะ วันนี้แพทย์แผนไทยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ